ราชวงศ์วังชุกแห่งภูฏาน ระบอบกษัตริย์ภูฏานได้รับการสถาปนาใน ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด จากการรวบรวมดินแดนและการปกครอง โดยราชวงศ์วังชุก สืบทอดตำแหน่งเป็นหลอบหรือเจ้าเมืองแห่งตรองสา กษัตริย์ภูฏาน หรือที่รู้จักกันในนามของดรุกขยานโป ราชามังกร ตั้งแต่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญราชอาณาจักรภูฏาน ค.ศ. สองพันแปด พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขณะที่นายกรัฐมนตรีแห่งภูฏานเป็นหัวหน้ารัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันได้แก่ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน รัชกาลที่ห้า แห่งราชวงศ์วังชุก ได้รับการยกย่องจากชาวภูฏาน รวมถึงชาวไทย ส่วนใหญ่ว่ามีพระจริยวัตรที่งดงาม และเป็นที่รักยิ่งของประชาชนชาวภูฏาน สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า จากการที่ทรงวางพระองค์อย่างเป็นกันเองในหมู่ประชาชน จึงสร้างความประทับใจแก่พสกนิกรอย่างสูง ถึงแม้ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงรับพระราชภารกิจในการบริหารประเทศ เนื่องจากสมเด็จพระราชบิดาได้ทรงวางระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยขึ้นมาอยู่ก่อนแล้ว แต่พระองค์เองก็ยังทรงเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการสร้างเอกภาพและเสถียรภาพในประเทศที่มีประชากรเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยมุ่งเน้นความสุขมวลรวมของประชากรภายในประเทศเป็นสำคัญ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระองค์เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี ซิงเย วังชุก และสมเด็จพระราชินีเชอริง ยางดน วังชุก พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นพระมเหสีองค์ที่สามในบรรดาพระมเหสีสี่พระองค์ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก มีพระขนิษฐาและพระอนุชาร่วมพระมารดา ซึ่งมีพระนามว่าเจ้าหญิงอาชิ เดเชนยังซัม พระอนุชามีพระนามว่าเจ้าชายดาโช จิกมี เดอจิ วังชุก เมื่อทรงเจริญพระชนมพรรษา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ในระดับมัธยมศึกษาที่ คัชชิงอะคาเดมี ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำสหศึกษาที่มีชื่อเสียงของรัฐแมสซาชูเซตส์ ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี และทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยวีตัน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยด้านศิลปศาสตร์ในรัฐเดียวกัน ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาศึกษาต่อปริญญาโทในสาขาการทูตและสาขาการเมืองที่สหราชอาณาจักร นอกจากนี้ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินแทนพระราชบิดาไปยังต่างแดนในหลายโอกาส และยังทรงเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมต่างๆ รวมไปจนถึงการศึกษาและองค์กรเศรษฐกิจหลายแห่ง การทูลเกล้าถวายปริญญา มหาวิทยาลัยรังสิต ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา ศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่พระราชาธิบดี ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา วิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาส่งเสริมการเกษตร แด่สมเด็จพระราชาธิบดี นอกจากนี้พระองค์ยังส่งนักศึกษาและบุคคลสำคัญเข้ามาศึกษาดูงานและสัมมนาที่คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประจำ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ ซิงเยนัมชุก พระบรมชนกนาถ ทรงสละราชสมบัติพระราชทานให้แก่เจ้าชายจิกมี่ เคเซอร์นัมเกลวังชุก รัชทายาท พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีพระราชดำริในการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย และได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอย่างแรกด้วยการพระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันชาติของภูฏาน หลังจากนั้นประมาณสองปี ในวันที่ หก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระองค์ได้ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการ ณ พระราชวังกรุงทิมพู ในวันที่ หก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นัมเกล วังชุก เข้าพิธีพระราชพิธีราชาภิเษกภายในพระราชวังทาชิโชซอง ในเมืองทิมพู โดยสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ ซิงเยวังชุก ทรงเป็นผู้ประกอบพระราชพิธีโดยพระราชทานมงกุฎไหมสีแดงดำแด่พระองค์ นอกจากนี้ยังมีนางซอนยาคานธี ประธานรัฐสภาของอินเดียเข้าร่วมในพิธีด้วย ทั้งนี้พระองค์ได้สืบบัลลังก์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์วังชุกด้วยพระชนมพรรษาเพียง ยี่สิบแปด พรรษา และทรงปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี เคเซอร์ นัมเกล วังชุก ได้ทรงประกาศหมั้นกับ เจตซุน เพมา ซึ่งเป็นหญิงชาวสามัญชน โดยทั้งสองอภิเษกสมรสในเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดขึ้น ณ มณฑลพูนาคา ประเทศภูฏาน ทรงมีพระราชโอรสสองพระองค์คือ เจ้าชายจิกมี่ นัมเกล วังซุก และเจ้าชายจิกมี่ อุกเยน วังชุก